โอ้เพราะมากเลยเพราะมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ารักอ่ะ
อยู่ตรงกลางเลยครับ
มากเลย
สวยมากเลยนะ
แต่ว่าพี่ชายไปไหนแล้วล่ะอ้าวทีม ต้องเรียกหน่อยเนาะ
เข้าห้องน้ำหรือเปล่าคะ
เห็นเส้นเลยเส้น
คุณลอง
ลงมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
พอไหมครับคนละสองเพลงพอไหมฮะ
ไม่พอ
พอด้วย
อยากฟังเพลงอะไรคะ
อยากฟังอะไรครับ
ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ภูมิแพ้โอเค
ขอขอภูมิแพ้ลาสเวกัส
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
แพ้กรุงเทพเนี่ย
แพ้กรุงเทพ
เขาซ้อมมานะเขาซ้อมเพลงนี้มาใช่ไหม
จริงๆก็ซ้อมมา
เอาถือซะว่าให้เป็นของขวัญสดๆตรงนี้เลยนะ
ได้ไหม
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนให้กับกรมพลศึกษา
สักสักสักท่อนหนึ่งท่อนฮุกกันนี้ก็ได้
หนึ่งสองสาม
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้
เอ๊ะ
หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้ก็เห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
เออ
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่ดอกนะ
เอาแค่นี้เหรอ
ได้แค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวซ้อมท่อนเนี้ยซ้อมมาสองเดือนอ่ะ
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่องานนี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้ร้อง
แต่ว่า
ฟังฟังเต็มเต็มๆตอนร้อยปีกรมพละศึกษา
ใช่
เต็มเพลง
ไม่ต้องไม่ต้อง
แก่
คืนนี้ก็ได้ฟังคืนนี้ก็ได้ฟังคุณตั๊กแตนชลดามาร้องให้ฟังสดๆแต่ว่านันทนาการแบบนี้เราได้แค่โยกเนาะ
เออ
จริงๆ ถ้าเราถ้าเราจะโยกแล้วแบบว่าได้ออกกำลังกาย
ต้องไงดีครับ
ต้องแบบท่านกำลังเข้าสวยอะ
เอานี้ให้จบสิ
ฮะ
ลองลองต่อ
ไหวไหม
จะโยก
จะไหวไหมให้พี่โลมโยก
เออ
ดูช็อตไม่น่ารอดนะ
ลมเอาให้ลมซะหน่อยเอา
ยังไงอ่ะเขาเต้นยังไงอ่ะ ยังไงฮะผมเต้นกับพี่นุ้ยดีกว่า
ดันนมดันอย่ามาพี่นะโอ้โห
ลมก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าสองก้าวปฏิบัติปุ๊บ
หนึ่ง
เอาเลยเดียวเลย
สองสามท่านกำลังเข้าสู่
เอาประมาณ
เก่งเก่งกว่าคิวอีกนะ
ลมอ่ะต้องหมอลำ
ครับ
จริงเหรอ
เฮ้ย
บอกว่าอยากขอหมอลำ
บอกว่า
อยากขอหมอลำ
โอ้โห ขอนแก่น
ไม่ต่ออ่ะ
ไม่รู้หมอลำแล้วเขาลำแบบไหน
อ่ะ
เอาต่อนี้
แค่นี้
คนละท่อน
พี่โลมยังไม่ได้แดนเลย
เออ
ยังไม่ได้แดนเลยอ่ะ
อ่า
ครับผม
เอาพอหอมปากหอมคอ
เอา ใช่ครับถามเรื่องกีฬาบ้างดีกว่าเรื่องกีฬา
เราไป ใช่ ปกติพี่โลมเล่นกีฬาอะไรไหมจ๊ะ
เล่นครับ
ชอบในในร่มหรือนอกร่มคะ
แล้วก็ เอ่อได้ทั้งสองครับ
โอ้โหได้ทั้งสองอย่างเลย
ได้ทั้งสองอย่างครับ
อ่าในในร่มเล่นอะไรครับ
ในร่มในร่มเล่นปิงปองครับ
ปิงปอง
ปิงปอง
กับแบดมินตันครับ
อ๋อ
โอ้นี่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 พี่แอร์ก็เล่นแบดมินตันเนาะ
ใช่ใช่เล่นเล่นที่ขอนแก่นไหมกัน
เล่นแบดมินตันก็เล่นเล่นออกกำลังกายแต่ว่า
ค่ะ
กลางแจ้งเนี่ยคือเล่นกอล์ฟแล้วก็เล่นให้กับ ภาคอีสานแล้วก็แข่งกีฬาแห่งชาติด้วยครับ
อืมเขานักกีฬาจริงๆเลย
ฮะ ตัวแทนภาค
ใช่ครับ
เออ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เห็นไหมสุดยอด
ไหนไหนพี่โลมตีกอล์ฟแล้วเนี่ยเราก็เลยมีกีฬากอล์ฟมาเลย
ใช่ครับว้าว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะกีฬากอล์ฟถามน้อง Kimberley บ้างนะ
น้องคิมสาวสวยของพี่เล่นกีฬาอะไรจ๊ะ
เออ เล่นกีฬาไหมจ๊ะ
จริงๆแล้วก็เอิ่มถ้าเป็นแบบก็ตีแบดอะค่ะ
ตีแบด
ตีแบดเหมือนกัน
ใช่ ตีแบดแล้วก็วิ่งชอบวิ่งคือตอนเด็กๆเนี่ยคือแข่งวิ่งด้วยแล้วก็แข่งว่ายน้ำ
มีมีโอกาสเล่นบ่อยไหมกีฬา
ว้าว
เอ่อ
เดือนหนึ่งสักแค่ไหนอาทิตย์หนึ่งกี่วันอะไรเงี้ย
ส่วนมากหลังๆเนี่ยจะต่อยมวยแทน
โอ้
ฮะ
มากกว่า
ย
นี่ไง
ใช่
โอ้โห
อืม
ต่อยคนที่ชอบถามเยอะๆ
เงียบก็ได้ ว่าไปว่าไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต่อยอันนี้ออกกำลังกาย
ต่อยกระสอบทรายอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันใช่ไหมต่อยกระสอบทรายอย่างเงี้ยแล้วก็มีการ
ใช่ ต่อยก็จะมีครูมามามาตัวต่อตัวอะไรประมาณเนี้ย
เอ่อ
เฮ้ยน้องคิมเป็นสาวหวานเวลาต่อยหนูจังหวะไงอะคะ
คิมคิมคิม
ถ้าอะไรที่อึดอัดในใจมาอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยตรงนั้นเลย
เหรอ
การการการมวยให้ดูหน่อยอ่ะถึงไหมไหนการมวยไหนการการมวยยังไง ไหนออกหมัดโอ้โหนี่เขาต้องเท้าด้วยนะเท้าไหนนะ
นี่นี่
เออเอาออกหมัดให้ดูหน่อยออกหมัดออกหมัดออกหมัดคนข้างๆก็ได้ โอ้โห โอ้โห
หนึ่งสองสามโอ้
ลบลบรอบเป้าให้หน่อยเอ
ย
อเอาแบบนี้นะฮะ
หยอกกันเล่นหยอกกันเล่นนะคะอ่ะและแน่นอนเราก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนี่นะคะมาร่วมกันเล่นเกมเอาแบบใกล้ชิดนะคะกับพี่โรงกับน้องสาวของนุ้ยเลยคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอห้าคนค่ะห้าคนค่ะด่วนค่ะ
นะฮะ ครับ ใช่ ห้าคนแรกก่อนนะครับ
ถือป้ายไฟโลมเนี่ยค่ะพี่มาเร็ว
เล่นเกมกับพี่โลมครับขึ้นมาเลย
มาเร็วค่ะ
แฟนคลับ
ห้าคนค่ะ